ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับเป็นชาวจีนพี่น้องเป็นชาวจีนครับ วันนี้ทัวร์จีนลงครับ โอ้โห เป็นชาวจีนมาถวายช้างทองคำนะพี่น้อง ช้างทองคำครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ชาวจีนครับ โอ้โห เต็มพี่น้องมาแก้บนครับ
等我们一下，因为我等那个谁，
สาธุ สาธุครับ
等那个小妞。
เสียงพูดนี่คือชาวจีนนะครับพี่น้อง ไม่ใช่คนไทยนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ
我不知道哎。
โอ้โห สาธุ สาธุสาธุสาธุครับพี่น้องนี่ครับ มาแก้บนครับเป็นชาวจีนครับ โอ้โหนี่ครับ สาธุ นี่คือศาลท้าวมหาพรหมครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้คนมาอย่างล้นหลามครับเต็มครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้โห วันนี้มาเยอะจริงๆครับ วันนี้คนหลั่งไหลมาพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรครับเต็มครับ ป๊าดดีครับ วันนี้เยอะจริงๆครับ โอ้โห ศาลท้าวมหาพรหมครับ นี่คือโรงแรมเอราวัณครับ โรงแรมเอราวัณแบงคอกครับ โอ้โห นี่คืออาวอล์คครับ อาวอล์ค คนก็เต็ม นี่ครับ เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยครับ ว้าวดีครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อันนี้เป็นสี่แยกราชประสงค์ครับ โอ้โห ด้านโน้นคือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ งามเด้ครับภาพยามค่ำคืนนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าวครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห วันนี้มาอย่างล้นหลามครับมากราบไหว้ขอพรครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ โอ้โห ต่อไปจะขอพา FC ลงไปด้านเตอร์นะครับ ไปเทส้มแล้วก็กราบไหว้ขอพรจากท้าวมหาพรหมเนาะพี่น้อง ไปเจอกันด้านล่างนะครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่คือ เอราวัณแบงคอกครับโอ้โห งามเด้ครับ ว้าว ตกแต่งไฟอย่างสวยงามพี่น้องครับป้าดิครับ โอ้โห ไฮโซหรูหราครับ ว้าว โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ โอ้โห งามดิพี่น้องนี่ครับ ว้าว ด้านซ้ายมือไปศาลท้าวมหาพรหมครับ ภาพยามค่ำคืนนี้สร้างสวยงามจะเหลือเกินพี่น้องนี่ครับ ว้าวครับ สวยจริงๆครับ ว้าวพี่น้อง ไม่ขอเข้าไปนะครับ วันนี้ก็แค่ตั้งเจอ พามากราบไหว้ขอพรจากท้าวมหาพรหมเนาะ ด้านซ้ายมือครับพี่น้อง คือศาลท้าวมหาพรหมครับ อยู่ที่สี่แยกราชประสงค์ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องคนเต็มครับป๊าดนี่ครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับคนเต็มครับ ป๊าดนี่ครับ คนเยอะจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับ เพิ่นมากราบไหว้ขอพรครับ ป๊าดนี่ครับ วันนี้มาเยอะจริงๆครับพี่น้อง ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาตินะครับ โอ้โหนี่ครับ สาธุครับ มาขอพรวันสิ้นปีเก่าเนาะ และก็ต้อนรับปีใหม่ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆครับ นี่ครับ ศาลท้าวมหาพรหมครับ โอ้โห ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์พี่น้อง มาเป็นทัวร์ครับ วันนี้ทัวร์ชาวจีนลงครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ โอ้โหพี่น้อง เยอะจริงๆครับ ดีครับ มาอย่างล้นหลามครับ
เจ๊ไปเจ๊
ว้าว เยอะจริงๆพี่น้องครับ เต็มครับ โอ้โหนี่ครับ สาธุครับ สาธุพี่น้องนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับเป็นชาวจีนพี่น้องเป็นชาวจีนครับ วันนี้ทัวร์จีนลงครับ โอ้โห เป็นชาวจีนมาถวายช้างทองคำนะพี่น้อง ช้างทองคำครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ชาวจีนครับ โอ้โห เต็มพี่น้องมาแก้บนครับ สาธุ
等我们一下，因为我等那个谁，
สาธุครับ
等那个小妞。
เสียงพูดนี่คือชาวจีนนะครับพี่น้อง ไม่ใช่คนไทยนะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ
我不知道哎。
โอ้โห สาธุ สาธุสาธุสาธุครับพี่น้องนี่ครับ มาแก้บนครับเป็นชาวจีนครับ ด้านนี้ก็มาต่อแถวแก้บนครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สาธุครับพี่น้องนี่ครับ เป็นชาวจีนทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับ สาธุ เดี๋ยวต่อไปต้องขอตัวนะครับพี่น้องขอตัวกราบไหว้ขอพรครับ สาธุครับ
到了金光闪闪的四面佛，它总共是有四个殿，每一面代表。
สาธุครับพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากครับ มากราบไหว้ขอพรจากท้าวมหาพรหมครับ โอ้โห คนเต็มครับพี่น้องครับชาวจีนทั้งนั้นครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ถ้าผู้ว่างผมก็ต้องขอเชิญนะครับ FC เนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ก็ขอขึ้นมากราบไหว้ขอพรครับ นี่ครับ สาธุครับพี่น้องโอ้โห วันนี้เยอะจริงๆครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวจีนครับ วันนี้จีนมาอย่างล้นหลามพี่น้องเอ้ยนี่ครับเต็มครับ ช้างทองคำครับ นี่ครับ ชาวจีนทั้งนั้นครับมาเป็นทัวร์พี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็ชาวจีนครับ ได้มาก็ไหว้ขอพรแล้วก็ สุขเจอ สุขใจหลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห
这不能瞎拜，它是四个面，而且它不能
ว้าว
拜呀，不能拜。
มาต่อแถวแก้บนครับพี่น้องครับเป็นชาวจีนครับ มาแก้บนครับสาธุ สาธุครับเป็นชาวจีน นี่ครับ สาธุครับ โอ้โหครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีครับ สาธุ สาธุสาธุ